ดินสอเขียนคิ้วและที่เขียนคิ้วแบบแป้งแบบไหนเป๊ะปังกว่ากันและต่างกันยังไงนะคะ ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยจะได้เส้นที่คมชัดควบคุมทิศทางได้ง่ายกว่า แล้วก็เหมาะกับคนมือใหม่ด้วยค่ะ ส่วนที่เขียนคิ้วแบบแป้งนะคะ เราจะได้ลุคธรรมชาติฟุ้งๆ แล้วก็ทำให้คิ้วเราดูหนาขึ้นด้วยค่ะ อะไรติดทนกว่ากันนะคะ ดินสอเขียนคิ้วจะติดทนกว่าเพราะเนื้อสัมผัสจะเป็นเนื้อเจลและแว็กมันจะเกาะผิวกว่าค่ะ ส่วนที่เขียนคิ้วแบบแป้งนะคะ มันจะหลุดง่ายค่ะ แต่เราจะได้ลุคธรรมชาติแบบฟุ้งๆเลยค่ะ ถ้าอยากได้คิ้วอยู่ติดทนทั้งวันนะคะ ให้ใช้เจลล็อกคิ้วปัดคิ้วอีกชั้นหนึ่งค่ะ ใช้แบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเรานะคะ ถ้าเราอยากได้คิ้วเป๊ะเส้นคมชัดนะคะ ให้เลือกแบบดินสอเขียนคิ้วค่ะ แต่ถ้าเราอยากได้ลุคแบบธรรมชาติฟุ้งๆเบาๆเบนง่ายนะคะ ให้เลือกที่เขียนคิ้วแบบแป้งค่ะ แต่เราจะใช้ สอง อย่างคู่กันเลยก็ได้นะคะ ดินสอเขียนคิ้วจะเป็นตัวกำหนดทรงคิ้วค่ะ ส่วนแบบเป็นแป้งนะคะ จะทำให้เป็นการเติมเต็มคิ้วให้ดูสวยขึ้นค่ะ คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ เลือกให้ดีจะได้เป๊ะทั้งวันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหนึ่งที่คอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Look at Me by BP นะคะ เพื่อให้อัลกอริทึมนำส่งคลิปนี้ไปยังคนอื่นเผื่อเป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย